ในย่านบางลำพูมีอยู่ 7 ชุมชน เขตพระนครมีทั้งหมด 19 ชุมชน ก็คือในย่านบางลำพูเนี่ยแต่ละชุมชนใน 7 ชุมชนในย่านบางลำพูเนี่ยทุกชุมชนมีของดีของตนเองหมดเลย เช่น ชุมชนวัดสังเวชที่อยู่ข้างๆกับพิพิธบางลำพูเขาก็จะมีสอนในเรื่องของดนตรีไทยบ้านดุริยปานีหรืออาจจะเป็นชุมชนบ้านพันถมเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการทำขันน้ำพันรอง มัสยิดจักรพงศ์ก็จะดังในเรื่องของทองเครื่องทองอะไรต่างๆของชาวมุสลิมที่เขาย้ายเข้ามาในสมัยช่วงของกรุงรัตนโกสินทร์นู้นเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ดูได้ในพิพิธหรือถ้าใครสนใจก็ติดต่อเราได้ <laughs> มิวเข้ามากลุ่มนี้เพราะว่ายายเป็นประธานชุมชนและยายก็ทำงานชุมชนอยู่แล้วมันก็เลยเกิดเป็นความคุ้นชินแต่ที่เข้ามาทำงานนี้จริงๆอ่ะก็คือตอนนั้นอ่ะพี่ต้าประธานชมรมเกสรลำพูเขาไปหาเด็กเพื่อมาช่วยกิจกรรมอาสาในบริเวณพื้นที่ย่านบางลำพูซึ่งตอนนั้นเป็นเด็กนักเรียนอยู่ก็ทำมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยค่ะช่วงประมาณแบบครึ่งปีปีหนึ่งได้เลยก่อนที่จะเข้ามาเริ่มกระบวนการไกด์เด็กช่วงตอนนั้นสนุกค่ะถ้าถามเด็กทุกคนก็อาจจะตอบเหมือนกันว่าสนุกเวลาพี่ต้าชวนพี่ต้าไม่ได้ชวนเราคนเดียวบริเวณรอบเรามีเพื่อนมีอะไรอยู่หมดเลยซึ่งเรามาเป็นกลุ่มยังไงใครก็ชอบอยู่แล้วเด็กมีเพื่อนเป็นกลุ่มอยู่ด้วยยังไงก็มามันสนุกเพราะว่ามาปุ๊บอะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลยตอนนั้นอะพอมาปุ๊บอุ้ยทำตรงนี้อีกแล้วอุ้ยตรงนี้อีกแล้วเหนื่อยแต่ต้องทำไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันที่บอกค่ะเหมือนมันได้เจอเพื่อนมันได้อยู่กับเพื่อนให้ทำอะไรก็ได้ยอมหมดเลยเดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวกันนะคะเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงข้าวมาถึงปุ๊บโต๊ะประมาณ30ตัวลัง20ลังอ่ะน้องไปยกก่อนแล้วค่อยไปกิน อันนี้คือการหลอกมา คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าพวกหมิวอะทำไกด์บางลำพูกันพวกหมิวมีการแบ่งเป็นรูทเส้นทางซึ่งตอนนี้เราไม่ได้มีแค่รูทเส้นทางบนบกตอนนี้เรามีรูทเส้นทางในเรือด้วยความเป็นบางลำพูถ้าคนมาถึงเขาจะนึกถึงเรื่องของกินนึกถึงเรื่องถนนข้าวสารเป็นแหล่งบันเทิงแต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าในย่านบางลำพูมันมีชุมชนมีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นย่านเมืองเก่าติดกับพระราชวังที่นี่มีอาหารไทยมีอาหารดั้งเดิมเยอะมากเช่นมีร้านอาหารชาววังที่เขาเอามาแยกขายเป็นซุ้มๆตามร้านที่อยู่ตรงหน้าตั้งหัวเสงถนนจักรพงศ์ยังมีอยู่แน่นอนในสมัยก่อนที่เขาทำขายแล้วก็เป็นของโบราณจริงๆก็ยังมีขายอยู่ถ้าเป็นเรื่องลับบางลำพูในมุมมองหมิวอะอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่เขาแบบเล่าต่อกันมาซึ่งตัวหมิวเองบางทีก็ยังเกิดไม่ทันเลยเช่นป้อมพระสุเมรุเมื่อก่อนยังไม่มีตัวยอดเป็นแค่เวิ้งกว้างๆเป็นตัวแค่ตัวใบเสมาคุมรอบหมิวเพิ่งมารู้ตอนหมิวทำไกด์ว่าตรงนั้นอะเป็นที่เก็บอาวุธในสมัยก่อนเอาอาวุธเข้ามาซ่อนในตัวช่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบจริงเหรอถ้าพี่ถามว่าปตท.เข้ามาส่งเสริม เหลือเข้ามาช่วยเหลือถามว่าดีไหมดีค่ะเรามีแรงที่จะทำได้รับการส่งเสริมหรือว่าภาคีต่างๆเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราจะทำมันได้ดีขึ้นไปอีกทางพวกหมิวนะคะวันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะขอบคุณทางปตท.นะคะที่จัดกิจกรรมแล้วก็เลือกพื้นที่บริเวณของย่านบางลำพูนะคะเป็นการเฉลิมพระเกียรติด้วยในหลวงรัชกาลที่10ก็นอกจากนี้ขอฝากนะคะกลุ่มไกด์เด็กบางลำพูด้วยค่ะที่ทำงานเพื่อชุมชนแล้วก็อยากที่จะพัฒนาชุมชนกันจริงๆนะคะฝากพี่ๆหรือหลายๆท่านนะคะก็ติดตามได้ที่เพจเสน่ห์บางลำพูนะคะจะมีผลงานหรือมีการออกทริปหรือว่าการออกรอบอะไรต่างๆสามารถติดตามพวกเราได้ขอบคุณค่ะ